สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่ๆน้องๆ คนที่เข้ามารับชม <laughs> ช่องเกษตรอิสาน 4.0 คือเก่าเนาะ มื้อนี้แม่ใหญ่ขวัญกะเบิ่งวิวสิแปลกๆเนาะ <laughs> บ่แม่นวิวอยู่สวนนะพี่น้อง อันนี้วิวอยู่เฮือน หม่องนอนหม่องอยู่หม่องเซา มื้อนี้อยู่เฮือนอยู่ แต่ว่าสิพาเข้าครัวเนาะ สิพาเข้าครัวเฮ็ดปลาส้ม ปลาส้มสูตรของแม่ใหญ่ขวัญนี่ น้องๆหนูๆเพื่อนๆ คนเฮ็ดเกษตร <laughs> หรือว่าคนอยากเฮ็ดปลาส้มเนาะ บอกว่าเอาสูตรปลาส้มบ่เน่าเด้อ เอาแบบบ่เน่าเด้อ แม่ใหญ่ฝานพู้นนะ <laughs> สูตรของแม่ใหญ่ขวัญนี่บ่เน่าแน่นอน 100% แล้วก็เคยได้ไปออกเมืองทอง ไปออกงานเมืองทอง แล้วก็ไปออกงานอยู่ห้างจังซีลอนภูเก็ต แล้วก็ห้างมาบุญครอง แล้วก็ห้างดังๆต่างๆ เพราะว่าของแม่ใหญ่ขวัญนี่เป็นกลุ่มนำเนาะ แล้วก็ส่วนตัวนำ แล้วก็เป็นกลุ่มนำ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีผลิตภัณฑ์ปลาส้มปลาแห้งเนาะ แล้วก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนหน่วยงานเพิ่นให้โอกาสได้ไปออกบูธ การไปออกบูธนี่มันก็จะเฮ็ดให้เฮาพัฒนา ซึ่งแม่ใหญ่ขวัญแต่ก่อนก็ห่อถุงมาปกติ ซุมื้อนี้ก็เลิก <laughs> ห่อปกติ จะห่อก็ห่ออยู่บ้านเนาะ แต่ถ้าไปออกงานไปขายในเมือง เฮาก็จะใส่แพคเกจจิ้งที่ดูดีขึ้นเนาะ มื้อนี้สูตรปลาส้ม สูตรปลาเทโพบ่มีพี่น้อง เฮ็ดแล้วมีแต่แซ่บกับแซ่บเนาะพี่น้อง คนกินก็ติดอาหารอีสานบ้านเนาะ สำหรับที่พี่ๆน้องๆเฮ็ดเกษตรแล้ว จักสิขายแนวใดแน่ มื้อหนึ่งมันก็ต้องมีละ ที่เจอปัญหาขายบ่ออก ขายบ่ออกเฮาสิมาเฮ็ดจั่งใด คือจั่งปลาเทโพ เป็นหยังแม่ใหญ่ขวัญจั่งเลือกเลี้ยงปลาที่มันแปรรูปได้ ก็คือหลายๆอย่าง บ่เลี้ยงปลาอย่างเดียว เพราะว่าหยังหนึ่ง เลี้ยงปลาอย่างเดียว เวลามันล้นตลาด เฮาแปรรูปบ่ได้พี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นปลาส้มปลาเทโพเนาะมื้อนี้ ซึ่งแม่ใหญ่ขวัญเอาขึ้นไปขายตลาดแล้วก็สิต้อนรับคณะมาศึกษาดูงาน ก็จะต้องเฮ็ดปลาส้มปลาเทโพ เพื่อเอาไว้ถ้าเป็นกับข้าวขึ้นอาหารโต๊ะ เพื่อโฆษณาให้เขาซื้อ คนที่มาศึกษาดูงานเรียนรู้อยู่สวนแม่ใหญ่ขวัญนี่ เขามาซิมปลาส้มเขาแซ่บ เขาก็ซื้อกลับไปนำ เฮาก็ได้ขายแล้วก็ได้เฮ็ดอาหาร ได้ขายของเจ้าของเนาะพี่น้อง อันนี้คือมันเป็นการขายที่นอกเหนือจากแม่ใหญ่ขวัญไปตลาดนัดเนาะ เพราะว่าหยัง เฮาต้องมีทางเลือกในการขายหลายๆทางเนาะ นอกจากแม่ใหญ่ขวัญก็คือขายอยู่สวน เฮ็ดให้เขากิน ใส่ถ้วยให้เขากินแล้วก็แซ่บ สอง เขาก็ซื้อมานำ สาม เมือฮอดบ้าน พี่น้องลูกเต้า ญาติได้ซิมแซ่บ โทรมาสั่งซื้ออีก เห็นบ่ มันเป็นการได้ขายหลายทอดหลายต่อ ได้ลูกค้าเพิ่ม หมายถึงว่าเฮาต้องรักษาคุณภาพ แล้วก็ รสชาติของเฮาแล้วก็ปลาเฮานี่บ่ให้เน่า มีชื่อมีเสียงให้คนเว้าถึงตลอด ถ้าเป็นปลาส้มต้องปลาส้มยายขวัญบ้านโคกสว่างเท่านั้น ต้องเฮ็ดให้เขาคิดถึงเฮา เฮาถึงจะได้ลูกค้าต่อยอดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะพาเข้าครัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเนาะ ปลานี่เฮาก็ล้างน้ำหนึ่ง ล้างน้ำหนึ่งซะก่อน ล้างน้ำหนึ่ง สะเด็ดน้ำไว้เด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้สิพาเฮ็ดปลาส้มปลาปึงเนาะ ตัดแล้วแล้วพอดีเนาะ นี่ ตัดตอนส่ำนี้เนาะพี่น้องนี่ แล่ก้างมันดอกเบิด เดี๋ยวคลิปหน้าก่อนจั่งสิสอนคั่วปลา คลิปนี้จะสอนเฮ็ดปลาส้มเนาะ ปลาส้มปลาเทโพไร้ก้างเนาะ หรือว่าปลาบึกก็ได้พี่น้อง หรือว่าปลาสวายก็ได้ เพราะว่ามันเป็นปลาเดียวกันเนาะ แต่ว่าความแซ่บมันล่ะก็มันจะบ่หอมเท่าปลาเทโพกับปลาบึก เพราะว่าปลาสวายมันมีกลิ่นแรงเนาะ มันอยากออกคิ้วๆ พี่น้องว่า สะเด็ดน้ำไว้น้ำหนึ่งบาดนี้ก็ นี่สะเด็ดน้ำไว้ แต่ต้องล้างสามน้ำเด้อพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันคาวเนาะ อันนี้ล้างน้ำแรก น้ำที่สองก็คือล้างน้ำเกลือเนาะ เดี๋ยวจะเทน้ำซะก่อน นี่แล้วเฮาก็มาล้างน้ำเปล่าขึ้นเนาะบาด ล้างน้ำเปล่าเนาะ นี่เฮาแช่น้ำเกลือว่าหั่น อันนี้เฮาจะล้างน้ำเกลือออก ล้างน้ำเกลือออก น้ำใส่ให้เต็มกะละมังพี่น้อง ซาว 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 น้ำเกลือปุ๊บ สะเด็ดน้ำไว้คือเก่า ล้างอีกน้ำหนึ่งเป็นน้ำที่สาม เพื่อความสะอาดแล้วก็บ่มีขี้ดินขี้ดอน บ่มีสิ่งเจือปนเนาะพี่น้องเนาะ ล้างสองน้ำซะก่อน การเฮ็ดปลาส้ม น้ำที่หนึ่งก็คือล้างน้ำเปล่า น้ำที่สองก็คือแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือ อ้าว อันนี้รอบที่สามเด้อพี่น้อง นี่น้ำปลาส้มรอบที่สาม <laughs> อีหยังตกละบาด มาลือวืดเปล่า <laughs> อันนี้ล้างปลารอบที่สามแม่นบ่พี่น้อง น้ำมันก็จะใสล่ะ น้ำ เห็นบ่ เฮาล้างปลาน้ำที่สาม น้ำปลามันจะใสได้ ล้างจนน้ำใสเด้อพี่น้อง ล้างจนให้เลือดปลามันออกเบิด ถ้าเลือดปลามันออกเบิดมันก็จะบ่คาว คั้นส้มก็หอม อันนี้น้ำที่สามแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะเอาขึ้นจากกะละมังเนาะ ล้างกะละมังให้สะอาด เฮาจะมาสะเด็ดน้ำไว้อีก เอาขึ้นปุ๊บ เอาขึ้นปุ๊บ นี่ ใส่กะละมังไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำเด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่สะเด็ดน้ำคั้น มันสินานเป็นพี่น้อง มันสิคั้นยาก ถ้าเฮาสะเด็ดน้ำให้มันสะเด็ดน้ำ มันก็จะคั้นง่ายเนาะ เห็นบ่ นี่ล้างน้ำสามแล้วคือจบ ดมเบิ่งก็บ่มีกลิ่นแหละพี่น้อง ดมเบิ่งก็บ่มีกลิ่นคาวปลาแล้วเนาะ เดี๋ยวมา นี่เห็นบ่ เฮาล้างแล้วสะอาดสะอาด เฮาล้างสามน้ำ ปลาเฮาสะอาด เดี๋ยวเฮาพักสะเด็ดไว้ ถ้าเฮาปอกกระเทียมไว้แล้วเนาะ ซิกแน่พี่น้อง ซิกให้น้ำมันออกให้มันเบิด มันจั่งคั้นเป็นเร็ว บ่ใช้เวลาโดนพี่น้อง คันสมมุติว่าน้ำหลายมันคั้นนาน นานแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จะไปเตรียมเครื่องกันเนาะบัดเนาะ ข้าวเหนียวเนาะพี่น้องนี่ ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วเนาะ เฮาก็มาล้างข้าวซะก่อน อยู่นี่สูตรโบราณเฮาเนาะ คั้นส้มสูตรโบราณแต่พ่อแต่แม่ ของสวนโชคมูลพันธ์ของแม่ยายขวัญนี่ ก็ไปขายได้เงิน โอ้ ไปออกบูธอยู่ห้างจังซีลอนเด้พี่น้อง ได้มื้อละ 20,000 ขายส้มนี่ มันเป็นอาชีพที่แบบว่าเป็นที่คนกินเนาะ มันได้เงินจริงได้พี่น้อง เฮ็ดปลาส้ม อันนี้ล้างข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ล้างข้าวให้น้ำขุ่นๆมันออกเบิด นี่ล้างข้าว นี่คือเฮาต้องล้างซะก่อน แม่นว่าเฮานึ่งสะอาดแล้วมันก็มีสิ่งเจือปน เห็นบ่พี่น้อง ก็ไล่สิ่งเจือปนออกไปเนาะ ล้างปุ๊บแล้วเฮาก็กรองใส่ ล้างก่อน แล้วก็มาล้างรอบสองเนาะพี่น้อง ล้างรอบสองเฮาก็บ่ต้องเอาออกจากภาชนะ บ่ต้องเอาออกจากตะแกรงเฮาดอก รอบสองน้ำมันก็จะใสพี่น้อง เห็นบ่ ถ้ามีสิ่งเจือปนเฮาก็เก็บออกนำเนาะพี่น้องเนาะ ล้างรอบสอง ล้างสองรอบเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ล้างข้าวสองรอบ ล้างข้าวสองรอบแล้วเฮาก็เทออกปึ๊บ เทเอาข้าวให้มันเบิด ก่อนสิล้างนี่เฮาก็ไปชั่งซะก่อนนะพี่น้อง เฮาไปชั่งคือจั่งยายขวัญนี่ สิคั้นส้มโลหนึ่งกะไปชั่งข้าวขีดหนึ่ง มื้อนี้สั่งปลาส้ม 6 โลกะชั่งข้าว 6 ขีดเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ล้างข้าวแล้ว เดี๋ยวเฮาสะเด็ดข้าวก่อน สะเด็ดให้มันแห้งซะก่อน ให้มันพอหมาดๆ อย่าให้มันมีน้ำพี่น้อง อย่าให้มันมีน้ำหยดออกนะ นี่ อย่าให้มันมีน้ำหยดออก นี่ยังมีน้ำหยดออกอยู่เนาะ เดี๋ยวพักข้าวไว้ประมาณ 3 นาทีก่อนเนาะ พักข้าวก่อน นี่ก็คือปลาที่ล้างเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ยายขวัญล้างเรียบร้อยละ คือเซตนี้กะละมังนี่ เฮาจะคั้น ส่วนมากแม่ยายขวัญจะสเปคอยู่ 5 กิโล เพราะว่ามันพอดีกับกะละมังเนาะพี่น้อง 5 กิโลนี่ใส่เกลือเท่าใด ใส่กระเทียมเท่าใด ใส่ข้าวเท่าใด ใส่ชูรสเท่าใด ใส่น้ำตาลเท่าใด เดี๋ยวแม่ยายขวัญก็จะเรียงๆ แล้วก็จะขึ้นกระดาษให้พี่น้องไว้อีกทีหนึ่งเนาะ สูตรปลาส้มเนาะ สูตรปลาส้มปลาเทโพไร้ก้างเนาะ ตัวนี้เนาะ ซึ่งเฮ็ดคลิปการซีลสุญญากาศไปแล้ว ตอนนี้เฮาจะมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าปลานี่เนาะพี่น้อง เริ่มขั้นที่หนึ่งเนาะ เฮาชำแหละปลา เฮาคั่วปลาเรียบร้อยแล้ว ชำแหละปลาเรียบร้อยแล้ว ล้างน้ำเกลือหนึ่งน้ำเนาะพี่น้อง ล้างน้ำเกลือ แล้วก็สอง ล้างน้ำเปล่าอีกสองน้ำ ให้น้ำล้างจนน้ำใสเด้พี่น้อง ล้างจนน้ำใส แล้วก็เอามาสะเด็ดไว้พี่น้อง ก็คือใส่ตะกร้า ใส่ตะแกรง ให้มันสะเด็ดน้ำ พอปลาสะเด็ดน้ำเนาะ พอปลาสะเด็ดน้ำแล้ว เฮากะเอามาพักไว้ แล้วก็เอามาชั่งกิโลเบิ่งว่าปลาเฮาได้ 5 โลบ่ เนื้อปลา 5 กิโล พี่น้องจดเด้อ บ่จดก็ได้ เดี๋ยวยายขวัญก็จะขึ้นกระดานให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลา 5 กิโล กระเทียม 5 ขีดเนาะพี่น้อง กระเทียมปอกเปลือกทุบ ทุบแบบแม่ยายขวัญทุบนี่ล่ะ ทุบพอบุบๆ เนาะ หรือว่าแตกๆ ปลา 5 กิโล กระเทียม 5 ขีด ข้าวสวยเนาะพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียวนึ่ง 5 ขีด ข้าวเหนียวนึ่ง 5 ขีด ชูรส 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะเนาะพี่น้อง 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาล 5 ช้อนโต๊ะ ปาดเพียงเนาะพี่น้อง ปาดเพียงเนาะ อันนี้คือสูตรที่ยายขวัญเฮ็ดอยู่ประจำ ก็คือบ่ตวงบ่ชั่ง เพราะว่าหยัง ช้อนกินข้าวเฮานี่มันก็จะปาดเพียงอะ น้ำตาล 5 ช้อนโต๊ะ เพียงปากช้อน บ่ให้สวดช้อนเด้อพี่น้อง บ่ให้พูนช้อน แต่ว่าชูรสช้อนเดียวพอพี่น้อง อันนี้คือสูตรใส่ชูรส ถ้าพี่น้องบ่กินชูรส หรือว่าลูกค้าที่สั่งปลาส้มสูตรไม่ใส่ชูรส เฮาก็บ่ต้องใส่ ใส่แค่น้ำตาล 5 ช้อนเนาะ ปลา 5 กิโล กระเทียม 5 ขีด ข้าวเหนียวนึ่ง 5 ขีด ล้างสะอาด แล้วก็น้ำตาล 5 ช้อน น้ำตาล 5 ช้อน แล้วก็ถ้าบ่ใส่ชูรสก็คือบ่ใส่พี่น้อง ก็คือจบ สูตรไม่ใส่ชูรส ถ้าต้องการเติมรสชาตินิดนึงก็ใส่ชูรสเข้าไป 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ พอดีพองามเนาะพี่น้อง บ่กินหลายเดี๋ยวหัวสิล้านเนาะ เนี่ยคือสูตรนี่ใส่กับปลาเทโพเนาะ เกลือนะพี่น้อง เกลือนี่จะต้องเป็นเกลือสินเธาว์เนาะ อยู่นี่ใส่เกลือสินเธาว์ แต่ว่าเฮาใส่เกลือไอโอดีนก็ได้เนาะพี่น้อง ถ้าเราไม่มีก็ใส่เกลือไอโอดีนได้ การชั่งเกลือนี่คือ เดี๋ยวยายขวัญจะชั่งให้เบิ่ง หลังจากเฮาใส่กระเทียมไป 5 ขีด ใส่ข้าวไป 5 ขีด มันก็จะเป็น 6 กิโลเนาะพี่น้อง ปลา 5 กิโล กระเทียม 5 ขีด ข้าว 1 ขีด เอ้ย ข้าว 5 ขีด นำก็เป็น รวมกันมันก็จะเป็น 6 กิโลเนาะพี่น้อง 6 กิโล เฮาก็จะเอา 6 คูณ 32 ถึงสิมาใส่เกลือเนาะพี่น้อง ก็คือเราจะชั่งเป็นตาชั่งดิจิตอล สำหรับเกลือนี่มันสำคัญเนาะพี่น้อง เพราะว่ายายขวัญเคยชั่งตาชั่งธรรมดาแล้ว มันพลาด หนึ่ง เค็มไป สอง จางไปเนาะ มิฉะนั้นยายขวัญก็เลยยึดตาชั่งดิจิตอล เพราะว่าหยัง เกลือ บางเกลือมันก็โปร่ง บางเกลือมันก็แน่น ถ้าเฮาใส่ช้อนตวงนี่ มันก็พลาดเนาะพี่น้อง มิฉะนั้นเฮาจะไปชั่งเกลือเนาะ คือจั่งรวมกันเป็น 6 กิโลแล้วเฮาก็ชั่งกระเทียมกับข้าวใส่เป็น 6 กิโลแล้วเฮาก็จะเอา 32 คูณ 6 เนาะพี่น้อง 32 คูณ 6 ก็ได้ 192 เนาะพี่น้อง 192 แล้วเฮาก็จะมาชั่งเนาะ อันนี้ได้ 140 เดี๋ยวตักเพิ่ม 140 แล้วเด้อพี่น้อง นี่ 140 ละ มันก็จะใส่เพิ่ม ปึ๊บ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  อันนี้ 160 จะเป็น 192 อันนี้ได้ 200 ตักออกใหม่พี่น้อง ตักออกใหม่ นี่ 190 ใส่นี่ นี่ 200 นี่น้อง ตัดออกนิดนึง นี่ เราจะได้เกลือทั้งหมด 32 คูณ 6 จะได้ 192 ชั่งมันดีด 190 ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง คือหยวนๆ แล้วเฮาก็เติมไปนิดนึง ถ้าเติมไปนิดนึงมันก็จะดีดขึ้น 200 เนาะพี่น้องเนาะ น่ะ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง นี่ก็คือการชั่งเกลือ การที่ปลาส้มเราจะไม่เน่าไม่เหม็น ขึ้นอยู่กับการตวงเกลือเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นกระเทียม น้ำตาล อันนี้ฮะ มื้อนี้ยายขวัญจะรับแขกที่มาเยี่ยมสวนเนาะ จะมีเฮ็ดสองสูตรเนาะพี่น้อง อันนี้สูตรนี่สูตรบ่ใส่ชูรสเนาะพี่น้อง นี่ก็จะมีแต่น้ำตาลนี่ น้ำตาลเพื่อเดินเชื้อเนาะ อันนี้ไม่เติมผงนัว จะมีข้าว มีกระเทียม น้ำตาล อันนี้ไม่ใส่ชูรส จะคือกะคั้นสี่กระปุก คั้นสี่กระปุกกะสูตรไม่ใส่ ใส่เกลือสุดท้ายหมู่เนาะพี่น้อง สูตรนี้สูตรบ่ใส่ชูรส ปึ๊บ ใส่เกลือเข้าไป ใส่เกลือเข้าไปแล้วเฮาก็จะไปใส่ถุงมือเด้พี่น้อง นี่ยายจะไปใส่ถุงมือแล้ว หลังจากใส่ถุงมือแล้วเฮาก็ใช้เวลาคั้นเนาะ ใช้เวลาคั้นปลาส้มเนาะพี่น้อง สูตรของแม่ใหญ่ขวัญที่บ่เน่าบ่เหม็น ก็คือใช้เวลาคั้นนวด 40 นาทีเนาะ ตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่เฮ็ดตามสูตรนี่มันก็จะเฮ็ดให้มัน ปลาเฮามันเน่า หรือว่ามันเป็นตื้อหลือ บ่เข้าพริก เข้าเกลือ บ่เข้าเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นว่าสำคัญ การเฮ็ดปลาส้มนี่ที่คนเฮาบ่อยากเฮ็ดก็หนึ่ง มันจู้จี้จุกจิก ลำลีลำไรหลายขั้นตอน คั่วปลาแล้ว แล้วก็ยังมาทุบกระเทียม ปอกกระเทียม ที่เป็นคนที่บ่ค่อยอยากเฮ็ดปลาส้มขาย บาดนี้ สูตรโบราณขนานแท้คือของแม่ใหญ่ขวัญนี่ สูตรนี่ขายมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ก็คือมันเป็นสูตรโบราณที่ใช้เวลาคั้นโดนที่สุดก็คือไม่ต่ำกว่า 40 นาทีเนาะ คั้นสองมือเนาะพี่น้อง อันนี้แม่ยายขวัญสาธิตให้เบิ่ง เพราะว่าหยัง มือหนึ่งถือกล้องเนาะพี่น้อง ขยำขยำคลุกเคล้ากันให้ แล้วก็วางโทรศัพท์ แล้วก็คั้นสองมือเบิ่งเด้อพี่น้อง ส่วนขึ้นส่วนลง ส่วนขึ้นส่วนลงให้มันเข้าเครื่องเนาะพี่น้อง ใช้เวลาตั้งเวลา 40 นาที มันก็จะเหนียวเนาะพี่น้อง มันจะเหนียว นี่ก็คือปลาส้มสูตรของแม่ยายขวัญที่ไปออกงาน แล้วก็ได้ลูกค้าเพิ่ม แล้วก็ลูกค้าเก่านำมาซื้ออยู่ตลอด ลูกค้าเก่านี่จะอยากปลาส้มนี่สิซื้อแต่ปลาส้มเฮา คนที่เคยกินนำเฮา เพราะว่าอย่างหนึ่ง ซื้ออยู่ตลาดบางเทื่อมันสะดวกสบาย ย่างไปตลาดก็ได้กิน บ่ต้องรอก็ได้กิน แต่ว่ามันก็บ่แบบว่าบางคนเนาะ คือแม่ยายขวัญก็ได้คำชมคำติจากลูกค้าเพื่อมาพัฒนาสินค้าเจ้าของให้มีคุณภาพ แล้วก็ให้ได้ต่อยอดตลอด เห็นบ่พี่น้อง ใช้เวลาคั้น 40 นาทีเด้อพี่น้อง คั้น 40 นาทีมันก็จะเหนียวตุ้ยตุ้ยตุ้ย คือของแม่ยายขวัญนี่บ่ได้ตั้งเวลาดอกซุมื้อนี่ คือคั้นจนชินแล้ว ฮู้เลยว่าจับเบิ่งมันเป็น ถ้าคั้นเร็วคั้นไว มันก็บ่ถึง 40 นาทีพี่น้อง อันนี้สเปค 5 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ สเปค 5 กิโล นี่พอคร่าวๆ ให้เบิ่งพี่น้อง ปลาส้มสูตรไม่เน่า ปลาส้มปลาเทโพเนาะ เฮาก็จะคั้นแล้วก็จะใส่กระปุกไว้ ถ้าเฮ็ดสูตรนี้ ถ้าเน่าให้โทรมาถามยายขวัญเด้อ จดเอาเบอร์โทรยายขวัญเด้อ เดี๋ยวยายขวัญก็จะขึ้นไว้ 062-278-3297 ถ้าส้มผู้ใดเน่าสูตรนี้ให้โทรมาหายายขวัญ ยายขวัญจะ ถ้าส้มผู้ใดเน่าก็ให้โทรมาถามยายขวัญใหม่ แปลว่าฟังอาจสิบ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดเนาะ <laughs> หรือว่ายายขวัญเว้าวนไปวนมาเนาะ เดี๋ยวยายขวัญก็จะคั้นส้มให้แล้วใส่กระปุกไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวยายขวัญจะเว้าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง <coughs> หลังจากผ่านไป 40 นาทีแล้ว นี่มันก็จะเหนียวหนึบๆ เด้อพี่น้อง เหนียวหนึบๆ นี่ นี่คือยายขวัญจะเอาใส่กระปุกแล้ว ปลาส้มวันที่ 1 กับวันที่ 2 นี่ เฮาต้องเอาใส่กระปุกไว้ซะก่อน ปลาส้มนี่ ปลาเทโพนี่มันจะใช้เวลา 2 มื้อ ถ้าอากาศร้อนๆ คือปัจจุบันนี่เนาะ ก็ 2 มื้อก็กินได้พี่น้อง แต่ว่าถ้ายามหนาวนี่สิเป็น 3 มื้อครึ่งเนาะ มันจั่งสิส้มเนาะพี่น้องเนาะ การที่เฮาสิส่งให้ลูกค้านี่ เฮาต้องคั้นเสร็จปุ๊บ ส่ง ส่งมื้อนี้ คั้นแล้ววางมือแพ็คส่งเลย 3 มื้อไปฮอดลูกค้า มันสิพอดีแซ่บ พอดีเปรี้ยวนิดนึงเนาะพี่น้อง พอดีอ่อมล่อม เพราะว่าหยัง เฮาต้องกะลูกค้ารับของแบบอร็ดอร่อยแบบไม่ผิดหวัง เพิ่นก็จะสั่งเฮาอีกต่อไปเนาะพี่น้อง เฮาต้องคำนวณเวลาเดินทางว่าไปจังหวัดพิษณุโลก ไปกรุงเทพฯ จักมื้อ ปลาส้มเฮาจั่งสิฮอด เพราะว่าเฮาบ่สามารถ ถ้าเฮาส่งแบบตู้เย็นมันจะแพงกว่า มันจะแพงกว่าเฮาส่งธรรมดาเนาะพี่น้อง มิฉะนั้นถ้าเฮาเลือกที่จะขายออนไลน์ เฮาต้องลองเบิ่งจากว่าคำนวณ สูตรของแม่ใหญ่ขวัญนี่คำนวณแล้ว ปลาส้มนี่ ถ้าเป็นอากาศร้อนๆ นี่ 2 มื้อครึ่ง หรือ 2 มื้อก็บ่เป็นหยัง ไปฮอดลูกค้า มันก็จะพอดี ถ้าไปฮอดลูกค้าแล้วเกี่ยว มันเปรี้ยวเกินนี่ เฮาก็จะเสียลูกค้า ลูกค้าจะหนีมา ลูกค้าจะหนีมา ถามว่าให้ลูกค้าส่งคืนมา เฮาเคลมของให้ได้บ่ ได้ เฮาบ่ให้ลูกค้าส่งของคืนมากลับมา แต่ว่าเฮาส่งของใหม่ไปให้ เพื่อรักษาลูกค้าไว้ตลอดชีวิตเนาะพี่น้อง นี่ก็คือการรักษาลูกค้า เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง นี่ปลาส้มที่เฮาบรรจุใส่กระปุกนี่ อันนี้คือเมื่อกี้นี่ ตัวนี้จะเป็นปลาส้มคั้นใหม่เพิ่งเสร็จที่เฮ็ดให้พี่ๆ น้องๆ เฮาเบิ่งเนาะ อันนี้ปลาส้มปลาเทโพ อันนี้ก็เป็นปลาส้มปลาเทโพ แต่ว่าเฮ็ดแล้ว 2 มื้อ เฮ็ดแล้ว 2 มื้อมันก็จะออกน้ำ แล้วมันก็เปรี้ยวพอดี ก็จะเฮ็ดเป็นอาหารขึ้นโต๊ะ ให้คนที่มาศึกษาเรียนรู้อยู่สวนเฮานี่ ก็จะมีมาเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าก็ส่วนหนึ่งก็เป็นศูนย์เรียนรู้ หน่วยงานเพิ่นเห็นสวนเฮาเป็นต้นแบบ เพิ่นก็พาเกษตรกรทางอื่นมาเบิ่งงาน แนะนำมา สวนเฮาก็จะมีคนมาแวะศึกษาดูงาน แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่ตลอดเนาะ อันนี้ได้ 2 มื้อ อันนี้ได้มื้อหนึ่ง อันนี้เพิ่งคั้นเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือใส่กระปุก ตัวนี้มื้ออื่นเฮาก็สามารถเฮ็ดอาหารขึ้นโต๊ะได้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย บรรจุกระปุก กระปุกนี่ก็ยายขวัญก็จะเลือกเป็นกระปุกที่ตกบ่แตกเด้พี่น้อง เวลาออกงานเนี่ย ถ้าไปศาลากลางเนี่ย กระปุกก็ต้องแน่นหนาเด้พี่น้อง หลุดมือนี่ตกบ่แตก รุ่นนี้พี่น้องนี่ แพงแน่แต่ว่าก็คุ้มค่า ใช้ได้ 2 ปี 3 ปีก็คือโละได้พี่น้อง อันนี้เป็นกระปุกใส่อาหารตกไม่แตก ยายขวัญทดลองเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าหยัง ถ้าตกแตกนี่มันเฮ็ดให้เฮาเสียหายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เห็นแม่ใหญ่ขวัญคั้นปลาส้มให้เบิ่งแล้วก็บอกวิธีคั้นส้มแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้อ เป็นตาเมื่อยแท้พี่น้อง เฮ็ดอิหยังมันก็เมื่อยเบิด เฮาไปรับจ้างเป็นลูกน้องเขา 8 โมงลงงาน เที่ยงกินข้าว บ่ายโมงลงงาน 4 โมงครึ่งเลิกงาน ก็เมื่อยคือกันพี่น้อง แต่ว่ามันก็ได้เงินซุมื้อในแบบฉบับคนใช้แรงงานเนาะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับแม่ใหญ่ขวัญแล้ว มื้อใดบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้เงินเนาะพี่น้อง มื้อใดเฮ็ดงานหลายก็ได้เงินหลาย เพราะว่าหยังแม่ใหญ่ขวัญเฮ็ดงานเหมาเด้ แม่ใหญ่ขวัญบ่เฮ็ดงานรายวัน หนึ่ง เฮ็ดงานรายวันก็คือมื้อละ 500 ก็มื้อละ 500 500 500 แต่ถ้าเฮ็ดงานเหมาบ่ แม่ใหญ่ขวัญก็จะเหมามื้อนี้ 1,500 เหมามื้อนี้ 2,000 เหมามื้อนี้ 1,100 เห็นบ่พี่น้อง มิฉะนั้นเฮาจะต้องเฮ็ดเป็น เฮาต้องค่อยๆฝึก ค่อยๆเรียนรู้ กว่าแม่ใหญ่ขวัญจะพอกินพออยู่ แล้วก็มีเงินใช้ คือซุมื้อนี้สามารถเว้าแบบไม่ต้องอายใครเลยว่าเรามีเงินใช้ จะไปไหนเราก็มีเงินพอจ่าย ถามว่ารวยไหม รวยบ่ได้บ่หนึ่งล่ะพี่น้อง ว่ารวยที่นี่บ่จำเป็นต้องมีเงินเด้ ถ้าเฮาพอใจ 500,000 นี่เฮารวย เฮาไปสนใจคนข้างๆ บ้านข้างๆ 500,000 เฮารวยคือเฮารวยเนาะพี่น้อง ความคิดส่วนคนเนาะ แม่ใหญ่ขวัญสร้างกำลังใจให้ บ่จำเป็นต้องเปรียบเทียบคนเขาที่มี 10 ล้าน 100 ล้าน จั่งสิมีความสุข มีน้อยก็มีความสุขได้ มีมากก็สุขได้เนาะพี่น้อง พยายามไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ในสิ่งใดที่บ่เข้าใจก็ให้ถามมาเนาะพี่น้อง ว่าการขายมันก็มีหลายสไตล์หลายเทคนิค ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิลักษณะ ประสบการณ์เท่านั้นมันจะสอนเฮาได้เรียนรู้ แล้วก็ประสบการณ์ของเฮานี่สอนเฮา สอนลูก สอนหลาน สอนเหลน สอนโหลนพี่น้อง นั่นเฮาต้องเป็นคนมีประสบการณ์หลายๆ สั่งประสบการณ์เพื่ออนาคตของลูกหลานเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ขวัญเฮ็ดปลาส้มเป็น ลูกแม่ใหญ่ขวัญก็เฮ็ดเป็น ลูกผู้ชายก็เฮ็ดเป็น มีลูกชายลูกสาว คั่วปลาเฮ็ดปลาส้มเป็นหมด แล้วก็สอนให้เฮ็ดเกษตรเป็นหมด สอนในหลายๆด้าน เพื่อมื้อหนึ่ง ด้านใดที่มันหาเงินได้หลาย พออยู่พอกิน เฮาก็หยิบเอาตัวนั้นมาใช้ นี่คือการสอนลูก แล้วก็การอยู่ใช้ชีวิต ณ ปัจจุบันเนี่ยคือใช้ชีวิตศึกษาหาความรู้ซุมื้อโดยบ่เซาจักเทื่อเนาะพี่น้อง ก็สำหรับเฮ็ดปลาส้มมื้อนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆเนาะ บ่มีหยังที่เฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้อง ถ้าลองเบิ่งเนาะ สูตรปลาส้มนี่บ่เน่า เพราะว่ายายขวัญนี่ไปออกงานตลอด ออกงานบ่ว่าสิเป็นงานบุญคูณลาน งานกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ งานกาชาดอุบลราชธานี หรือว่าจัดงานเมืองทอง ช่วงบ่มีโควิดนี่ ยายขวัญก็จะไปออกงานเมือง ทุกวันที่ 12 สิงหานี่ก็จะไป แล้วก็จะมีจัดงานต่างๆ หน่วยงานพาไปเนาะพี่น้อง ซึ่งไปแล้วก็ได้ไปเห็นของผู้อื่นก็นำมาพัฒนาของเจ้าของเรื่อยๆ ปรับเปลี่ยนหน้าตา แล้วก็กลยุทธ์ในการขายอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ คนที่มาเยี่ยมมายามมาเห็นแม่ใหญ่ขวัญแล้ว มาซื้อผลิตภัณฑ์ ซื้อปลาส้มไปกินนี่ บางคนก็บอกว่าแม่ใหญ่ขวัญน่ะรวย เอาเงินไปไว้ไส เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าก่อนแม่ใหญ่ขวัญจะมาอยู่พอกินพออยากให้หมู่เห็นส่ำนี้ แม่ใหญ่ขวัญนี่ลำบากลำบาก ชีวิตนี่ ถ้าเล่าเป็นนิทานนี่ เล่าบ่จบพี่น้อง แม่ก็จะค่อยๆแชร์ในชีวิตที่แม่ใหญ่ขวัญให้ฟังเนาะ แม่ใหญ่ขวัญนี่ก็บ่ต่างจากคนที่แบบว่าเกิดมาบ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะ สามีมีแต่แม่มีพ่อ จนต่อจนมาอยู่นำกันพี่น้อง อาศัยความขยันเป็นหลักเนาะพี่น้อง เพราะว่าอิหยังก็บ่ทนคนเด้อพี่น้อง ก็บอกว่าอิหยังก็บ่ทนคน แต่ก่อนนี่เฮ็ดหยังก็บ่เป็น ด้วยความจนนี่มันเฮ็ดให้เป็นเบิด แต่ว่าบ่แม่นว่าด้วยความจนอย่างเดียวเด้อ ถึงเฮาจะมีพื้นฐานอยู่แล้ว เฮาก็ยังต้องฝึกเนาะพี่น้อง คือจั่งอันนี้ ลูกสาวกับลูกชายนี่ เกิดมาในยุคที่บ่ต้องลำบากคือแม่ละเด้ บ่ต้องลำบากคือแม่ใหญ่ขวัญแหละ แต่ว่าแม่ใหญ่ขวัญก็ยังต้องฝึกวิชา แล้วก็ฝึกอาชีพให้หลายๆอย่าง แม่บอกว่าแม่นี่เริ่มจากศูนย์ เริ่มจากหาเงินบาท มาหาเงินร้อย จั่งพออยู่พอกิน จั่งมีลูกนี่ แม่มีเงินร้อยแล้ว ต้องหาเงินล้าน <laughs> มิฉะนั้นบ่จำเป็นต้องคือจนแล้วก็จั่งมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮามีอยู่แล้ว เฮามีต้นทุนอยู่แล้ว มีหม่องเงินสิกู้มาลงทุน มีหยังสิเฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ด เพราะว่าหยัง เฮาจะปล่อยให้ชีวิต เฮาดำเนินชีวิตมา 20 ปี ผ่านไป 20 ปี เฮาเปลี่ยนแปลงแบบ เฮานี่ดำเนินชีวิตอยู่มา 20 ปีแล้ว เฮาอยู่แบบใด อีก 20 ปีข้างหน้า เฮาสิอยู่แบบใด เฮาต้องวางแผนชีวิตเฮาว่าอีก 20 ปีข้างหน้า คือแม่ใหญ่ขวัญนี่ก็จะไปหาเที่ยวรอบประเทศทุกจังหวัด พอแต่เที่ยวทุกจังหวัดแล้ว หม่องอยากไป ถ้าเงินมันยัง แม่ใหญ่ขวัญก็จะไปเที่ยวประเทศอื่น อันนี้คือเป้าหมายเกิดมา เขาเอิ้นว่าเฮ็ดได้หลายๆ อย่าง ไปในสิ่งที่เราชอบ ทำในสิ่งที่เราอยากทำ เฮาก็มีความสุขเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ ก็เว้าตำนานชีวิตไปนำหลายอย่าง ชีวิตที่เฮ็ดปลาส้มแล้วก็ขายปลาส้ม จนได้ซื้อรถปิกอัพคันละ 7-8 แสนพี่น้อง มิฉะนั้นพี่น้องทุกๆ คนก็ค่อยๆ เฮ็ดค่อยๆ ทำไป มันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใช้เวลา ขึ้นอยู่ว่าสิใช้น้อยหรือใช้หลายเนาะ อยู่ในวงการเฮ็ดเกษตร แล้วก็อยู่ในวงการสู้ชีวิตมา 10 ปีก็พออยู่พอกินเนาะพี่น้อง อยากให้พี่น้องคนเฮ็ดเกษตร แล้วก็คนที่เข้ามารับชมรับฟัง ได้เอาเรื่องราวของยายขวัญนี่ไปเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าชีวิตของยายขวัญนี่ อยู่กับแบบว่าอยู่กับความแร้นแค้น กับความยากจน กับความลำบาก ต้องสู้ชีวิต สู้ชีวิต บางคนที่ไปออกรายการสู้ชีวิตในทีวี ยังบ่ส่ำชีวิตยายขวัญ ชีวิตยายขวัญลำบากกว่าหั้น แล้วก็มีหลายๆ เรื่องราวสิเว้าให้พี่น้องฟัง <laughs> เอาไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ทยอยเว้าไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ให้คนที่เข้ามารับชมมีแต่ความสุขเนาะพี่น้อง มีเงินใช้สู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย